ตรงหน้า
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูน้องๆกำลังพลสำรองนะครับ
ไปจะสั่งยกอกนะครับสั่งยกอกนะครับ
ที่ เราได้
เดี๋ยว
เรียกเข้ามาทำการฝึกทบทวนนะคร
เอ้า ท่าตรงท่าตรงตัวัท่าที่กัน
บสำหรับวันนี้นะครับ
มือไม่แตะ
มาดูว่า
โอเค
จะ น้องๆจะทำ
ไม่เก่งไม่เก่ง
อะไรบ้างนะครับ สำหรับสถานีที่1นะครับ ก็จะเป็นการฝึกบุคคลท่ามือเปล่านะครับ ท่าเบื้องต้นนะครับ มาฝึกทบทวนกันนะครับ
โอเค
น้องๆก็จะเป็นจบจากรด.ปีที่3นะครับ ทุกคนก็จะมียศเป็น
นี่คือท่าตรงนะครับ ท่าตรงนะ
10 เอกนะครับทุกคน10 เอกนะครับ
นี่จำไว้ท่าตรง ต่อไปท่าต่อไปจะใช้ปฏิบัติในท่าเคารพ
แต่เป็นกำลังพลสำรองนะครับ
ท่าเคารพตรงหน้า จะสั่งว่าตรงหน้าวัญญาหัตถ์
ออกมาฝึกทบทวนกันนะครับเผื่อลืมนะครับเผื่อลืมนะครับ
ตรงหน้าวัญญาหัตถ์พอเราก็ยกมือขึ้นมาเหมือนสปริง แล้วก็ล็อกไว้
เราก็จัดครูของเรานะครับทำการฝึกนะครับ
นะครับเพิ่มเติมตอนนี้
ไปดูกันเลย
ตอนที่เราเรียนรดปีเรียนรดอยู่อาจจะยังไม่มีท่าเข้ามาประกอบ ตอนนี้มีท่าพระราชทานเข้ามาเสริมจะเป็นการเป็นกระตุกอก ก็เรียกยกอก ยกอกแล้วก็สะบัดหน้านิดนึงนิดเดียว การสะบัดหน้าคล้ายๆกับ แมลงวันตอมปลายจมูกนะครับดูตัวอย่างจะสั่งว่าตรงหน้าวัยหัด ยกอกปึ๊บ ต่อไปสั่งมือลงก็ลดมือลง สั่งมือลง สะบัดมือลงตรงหน้าเจ็บ ต่อไปจะสั่งยกอกนะครับสั่งยกอกนะครับ ยกอกก็กระตุกอกสะบัดหน้านิดเดียว ยกอก อึ๊บ คนเริ่มเป็นบางคนยังไม่เข้าใจ ก็เริ่มเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับจะสั่งลดมือจะสั่งมือลงนะครับ กองกำลังสำรอง ปึ๊บ ค้างไว้ค้างไว้ให้นิ้วชี้กับนิ้วกลางแตะที่หางคิ้ว หางคิ้วนะครับแตะที่หางคิ้ว มือซ้ายเหมือนเดิม ซ้อมไว้ มือซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ปากเปิดปากเปิดนิดนึงครับเปิดนิดนึงโอเคนิดนึง ค้างไว้ ปลายนิ้วไม่แตะนิ้วไม่แตะ มองตรงมาตรงมาที่ผมนะครับ ต่อไปจะสั่งมือลงสั่งมือลงนะครับ สั่งมือลงก็สะบัดข้างซ้ายแรงๆเหมือนสปริง ฟัง กองกำลังสำรอง มือลง เดินนิ่งไว้ครับนิ่งไว้ ดีครับดีอีกหนึ่งครั้งนะครับจะสั่งเคารพตรงหน้าสั่งมาจังหวะ2แล้วก็ จิกเท้านับ2ใช่ไหมครับทราบไป ต่อไปให้ปฏิบัติในท่าสายหันแบบปิดจังหวะนะครับแบบปิดจังหวะ กำลังพลสำรอง สายหันจังหวะ อึ้ง ค้างไว้ครับค้างไว้ นับ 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 ต่อไปสั่งสายหันจังหวะ2ก็นำส้นเท้าซ้ายจุดนำส้นเท้าขวานะครับมาอัดกับส้นเท้าซ้ายนะครับ แล้วนับ2นะครับ กำลังพลสำรอง สายหันจังหวะ อึ้ง นับครับ สอง นับ สอง อีกหนึ่งครั้งนะครับปิดจังหวะอีกหนึ่งครั้งนะครับ กำลังพลสำรอง สายหันจังหวะ นับ นับครับ นับ ต่อไปซ้ายจังหวะสองก็เหมือนเดิมนะครับนำส้นเท้าขวามาชิดเท้าซ้ายนะครับ กำลังพลสำรอง สายหันจังหวะ สอง ดีครับดี ต่อไปให้เปิดจังหวะนะครับเปิดจังหวะท่าสายหันนะครับ หันปฏิบัติเสร็จแล้วนะครับต่อเลยนะครับ เปิดจังหวะนะครับเปิดจังหวะนะครับ1 2เลยนะครับ กำลังพลสำรอง สาย อัน หนึ่ง สอง ดีครับดีอีกหนึ่งครั้งนะครับ อีกหนึ่งครั้งแบบเปิดจังหวะนะครับ กำลังพลสำรองสาย อัน หนึ่ง สอง
ต่อไปก็จะเป็นท่าอาวุธนะครับท่าอาวุธนะครับไปดูกันเลยนะครับสำหรับท่าอาวุธครับ
วันทยาวุธจังหวะให้ปิดจังหวะนะครับวันทยาวุธจังหวะ
เก็บตัวนะครับ
ค้างไว้ค้างเพื่อนๆนี่ดูอย่างเพื่อนๆหนีบศอกไว้สองข้างสองข้างหนีบไว้
มือกับมือต่อ
หนีบไว้
มือต่อกันเนี่ยมือซ้ายมือขวาต่อกัน
บอกแล้วแสงอยู่ดับสายตาครับค้างไว้
แค่ป้ายกระบอกปืนอยู่ตาเราตาใครตามันตาของใครของมัน
ได้ภาพยังได้ภาพยังหนีบศอกไว้หนีบศอกไว้
ต่อไว้มันจะได้ไม่หนัก
หนีบศอกไว้ค้างไว้ หนีบ ตีบอ โอเค ต่อไปสั่งจังหวะสองนะครับวันทาวุธจังหวะสองก็เป็นการสะบัดมือลงมา ดูเพื่อนก่อน จำได้ใช่ไหม ตาม จังหวะ สอง แบบนี้นะพร้อม วันชาวุธจังหวะ
สอง
สองนับ
วางมือให้สุดเลย
ดูเพื่อนดูเพื่อนตัวอย่างโอเคค้างไว้
วางมือให้สุดเลย
อันนี้นิ้วไม่แตกครับนิ้วไม่แตกดี
ไม่ต้องคีบไม่ต้องคีบเอาไปแตะ
โอเค
เอานิ้วทั้งสี่เรียงกัน วางลงนะครับ
สาม นิ่งไว้นิ่งไว้
ตอนนี้ก็เป็นการฝึกทบทวนนะครับของกำลังพลสำรองนะครับ
โอเค ตามสบายพัก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขนาดนี้ไม่ขอบคุณกันเลย
เวลาไม่เยอะ ถ้ามีเวลาทั้งวันอะไรก็จะสอนให้ ลึกกว่านี้คร่าวๆให้เรา รู้จักขีดความรู้จักไอ้ตัวนี้ก่อน เราก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร มันคือปลต้นระยะยิงไกลจุดเท่าไหร่
ตอนนี้ก็มาเรียนรู้
ระยะยิงผลทางอากาศระยะยิงผลทางพื้นดินเท่าไหร่
เกี่ยวกับ อาวุธประจำหน่วยนะครับอาวุธประจำหน่วยตอนนี้ครูก็สอนเรื่อง
มันมีบอกอยู่ คร่าวๆไม่มีอะไรมาก แค่มาฝึกให้เรารู้ว่า ตัวรถมันเป็นยังไง มีความสามารถยังไงแล้วก็ข้างบนมันจะมีที่นั่งจะนั่งยังไงนั่งแบบไหนยังไง เดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลาจะให้ยืนเหมือนเอง
พอฝึก
คนที่สามคือคนเป็นซ้าย
ท่าอาวุธเสร็จนะครับ เราก็จะมาฝึก
คนที่สี่คนเป็นขวาคนที่ห้าคนละขับมันมีแค่5 ตำแหน่ง
พลประจำปืนนะครับ
สำหรับ
สำหรับ อาวุธของเราก็จะเป็นปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน
ตำแหน่งของ วร40
ขนาด 40 มิลลิเมตรนะครับอัตราจรนะครับดัตเตอร์นะครับ
L60 FM 4ขวบ หมู่หนึ่ง ฐานตำแหน่ง
เป็นปตอนะครับ
ขานตำแหน่ง
มาดูน้องๆฝึก
หนึ่งผู้บังคับหมู่ สองพลเล็ง
3พลปืนซ้าย 4พลปืนขวา
ห้าพลขับ
เอามาอีกรอบหนึ่งฐานตำแหน่ง
ขานตำแหน่ง หนึ่งผู้บังคับหมู่
สองพลเล็ง
3พลปืนขวา 4พลปืนซ้าย
ห้าพลขับ
คนที่ห้ายกมือค้างไว้แล้วผมจะสั่งเอามือลงค่อยเอามือลงเข้าใจไหมครับ
ครับ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ผมจะปืน อ่านอันหนึ่ง
ขานตำแหน่ง
หนึ่งผู้บังคับหมู่ สองพลเล็ง
3พลปืนขวา 4พลปืนซ้าย
ห้าพลขับ
มือลง ขึ้นฝั่งนี้ดิ ลองมันเลื่อนดิ ขึ้นไปเลย มันเลื่อน เข้าไปยืนข้างใน ระวังนะมันมีแต่เหล็กนะ ไม่ใช่สำลีนะ ต่อไปคนเล็งก็คือว่าหันตบเท้าขึ้นฝั่งนี้เอาหันตบเท้า หันไปแล้วตบเท้าคนเล็ง
พลเล็ง
ตบเท้าด้วย คนเล็ง
ตบไปข้างหน้า
ตบไปที่ คนเล็ง เอาไหม คนเล็ง
พลเล็ง
ขึ้นไปฝั่งนี้ ขึ้นมาฝั่งนี้ ขึ้นไปเลย ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นเลย เหยียบไปเลยระวังนะจับตรงนี้
คนละครับคนละครับ ยืนตรงไหน ข้างบน อยู่ตรงกลาง
นั่งนี่เลย
ลงไปนั่ง
นั่งในรูนี้เนี่ยเบาะนี้เนี่ยเบาะกันนะ
ให้ขับจริงด้วยดีกว่า
ซ้าย
พลปืนซ้าย
ไปข้างหลังรถเลยจริงๆมันต้องขึ้นด้านข้าง แต่เพื่อความปลอดภัย เห็นว่ากองนี้ขึ้นตรงนี้ ระวัง ไหม ซ้ายอยู่หลังคนนี้
แล้วครับ
ตรงนี้
ขึ้นนี่
ระวัง ได้ไหม
ได้ไหม
ได้
อย่างนี้ได้ ไหนได้ ได้ เหยียบเหยียบ เหยียบ
ระวัง
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยมันขึ้น
เรียบร้อย ได้ไหม
นี่เหยียบสายพานขึ้นนะ
ได้ไหม
ดันตูนหน่อยดันตูนหน่อย ระวังระวัง
ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร
ได้
ไม่เป็นไรให้รู้ให้รู้อยู่ตรงนั้นอ่ะ
จริงๆมันต้องขึ้นไปข้างบนนี่
มันต้องขึ้น โอเค ตอนนี้พลประจำปืนนะครับจำเตรียมรบ
ช้าเร็วขึ้นอยู่ที่มือเรา นี่ลำกล้องยกขึ้น ต่อไปทางทิศ เราต้องเป็นคนกดล็อกให้เขา ให้มือเราบีบ ลองหมุน ลองหมุนดู
สองมือมือนี้จับนี่มือซ้ายจับตรงนี้
มันก็จะหมุน
ไปทางฝั่งนี้มันก็จะไป
ช้าเร็วขึ้นอยู่กับเรา มันก็จะหมุนเหมือนของเด็กเล็กเด็กเล่นน่ะ
ถ้าหมุนเข้าหาตัวเองย้อนกลับก็จะหมุนไปทางขวา
มันก็จะเป็นอะไรลักษณะนี้เข้าใจไหมครับ
มันหมุนได้รอบตัวเองนะ
คือสามารถทำการหมุนได้ ต้องสามารถยกขึ้นได้ด้วยการ ของเครื่องบินเป้าหมาย ที่ การยืด นะครับย้ายต้องเตรียมใจ จะให้แบบเป๊ะๆเลยเหมือนกับกำลังพลที่อยู่ข้างในต้องใช้เวลาหลายวัน ให้เรารู้คร่าวๆว่าปืน เวลาเคลื่อนที่มันทำไงเวลาประจำเตรียมรบหรือเวลารบ ลำกล้องปืนมันต้องปลดล็อกยังไง ให้เรารู้อันนี้คือปืนกล
ทำอะไรไหม
วก88อันนี้คือเวลา รถเคลื่อนที่ต้องทำไง รถเคลื่อนที่ก็นั่งประจำตำแหน่งตัวเองคนเลงก็นั่งตำแหน่งตัวเอง คนบนซ้ายก็ประจำปืนกลคนบนขวาก็นั่งลักษณะนี้เวลาเคลื่อนที่ที่เหลือผู้บังคับหมู่ก็นั่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ มี เหมือนเป็น
ไม่อยู่นี่ก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
เราสามารถหมุนเร็วได้เลย
เอา
หมุนเลยไม่เป็นไรเรา
หมุน
ไม่เอาหมุนเลยเร็วตัวเอง
ทำไมหมุนถอยหลัง <laughs> หมุนไปข้างหน้าดิหมุนข้างหน้าข้างหน้าโอเคเร็ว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  เครื่องบินบินเร็วหมุนเร็วดิเร็ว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 กว่านี้เร็ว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 กว่านี้ โอเค
มานี้ ว้าวว้าวว้าว
บ้าบ้าบ้าเห็นปะเวลาเล็งเวลาเล็งดูตรงไหนเวลาเล็งเห็นปะ เนี่ยเวลาเล็งเครื่องบินอะ
มียื่นมา เราเล็งนี่
เราก็จะเล็งเราจะเล็งทางเนี้ย ฝั่งนู้นจะเล็ง
ฝั่งนู้นมันมี
บนล่าง
ไม่ได้เอาใส่มา
สองคนมาอันนี้ขึ้นอะไรนะ
ลงไปอีก มา
มันลงได้อีกเหรอ
กดลงไป
ขึ้นไกล
อีก แก๊งแล้วขึ้นมา
แก๊กแล้ว
เบาๆ ให้ลองลั่นดู
ลั่นไกล
เดินมึงเด้อ
นะปลดล็อก
หมุนตัวนี้ไว้ที่ safe ให้หน่อย เห็นไหม stop อ่ะ
Safe
stop
ดึงใช่ไหม
แล้ว stop ยังเห็นตรงตีนไหม
นู่นขึ้นมา
เห็นไหม ขวาขวาขวา ตีนขวาตีนขวาเหยียบ
นู่น ไกลอยู่นู่น
เหยียบแรงเหยียบแรง
อ่ะ เนี่ยเห็นปะเนี่ยยิงไปแล้ว
นี่คือลั่นไก นี่ลั่นไกเห็นไหมครับ
ตอนนี้เราก็ที่มาที่ เต็นท์บกร้อยนะครับ มาดู การปฏิบัติการในเต็นท์ ตอนนี้การฝึก
กดแล้วพูด
การใช้โทรศัพท์สนามนะครับ
ได้ไหม
ทดลองครับ
เห็นว่ามันก็จะเหมือนกัน
เบา แต่มันเบามาก
มันเบามันอาจจะ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองมันอาจจะลองทำไมไปเรื่อย
แล้ว
ลองคุยกันไปว่าเลิกกี่โมงหิวข้าวหรือยังก็คุยกันไป
กดเพื่อพูดนะได้ยินไหม
กด
ได้ยินเบามาก
<laughs> ก็พูดดังๆเลยมันจะได้ยินมันก็จะเลยไมค์ออกไป
ไหนลองตะโกนเนี่ยไหนลอง
มึงตะโกนมาดิมึงตะโกนมาดิ
ฮัลโหล
ตะโกนอีกดิ
ได้ยินนะ
ได้ยินไหม
กดด้วยกด
ฮัลโหล
มึงกดยังอ่ะ
กดแล้ว
เดี๋ยวนะ มันก็เก่าหน่อยก็เราก็ ทดสอบ
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินก็แสดงว่ามันจะมีสองข่ายไอ้มีแบนต่ำกับแบนสูงเนี่ย แบนต่ำ อันนี้ให้รู้เฉยๆนะมีตั้งแต่30 ถึง 52ใช่ไหมก็เนี่ยหมุน จะหมุนไป จะมีเป็นต่ำเป็นสูงอันนี้คือ
ไม่เห็นขึ้นไปดูได้นะ
สูงจะมี53ถึง75
ลุกขึ้นดูได้นะครับดูเลย
นี่เราสามารถปิดเปิดเปิดเปิดไปได้งงไหม อย่างสมมุติว่าเขาให้ใช้ความถี่ก็32เขาเรียกหรือเรียกง่ายก็โทรศัพท์ไอวิทยุ
มีทั้งขายวิทยุมีทั้งขายโทรศัพท์
วิทยุ
ทางเรียกขานทางโทรศัพท์กับทางเรียกขานทาง
แต่สองอันเวลาจะเรียกกันต้องเหมือนกันนะครับ อย่างสมมติอันนี้60อันนั้นก็ต้อง60นะครับ มันถึงจะเรียกกันได้ แต่ยังไม่ใส่ถามมันใส่ไม่ได้ว่าจะอยากให้ได้ยินอยู่ว่าเขาเรียกยังไงตอนเป็นไอ้นั่นได้เรียนไหมตอนเป็นฝั่งนี้เป็นสิงโต
สิงโตจากเสือดาว
ตอบเอาไม่ได้ยินนะ
ได้ยินไหมครับ
ไม่ครับ
ต้องจ่ออย่างนี้เลยเหมือนโทรศัพท์อ่ะ
ต้องแนบเลย
แนบไปเลยครับแนบไปเลยครับ
เรียกเลยพี่
อ่ะ ได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮัลโหลสิงโตจากเสือดาว
กดแน่นๆนะกดแน่นๆกดคีย์แน่นๆเลย
ว่ามันใช้ไม่ได้
สิงโตจากเสือดาวได้ยินไหม ได้ยินไหนลอง กดเลย
ตอบจากเสือดาวปี
ฟังไม่ต้องกด ฟังไม่ต้องกด
กดแล้วโตจากเสือดาวได้ยินไหม
ได้ยิน
ตอบเลย
ตอบจาก
ตอบจากเสือดาวเปลี่ยน กดดิกดด้วยดิกดดิ
เสือดาวเปลี่ยน
ได้ยินได้ยิน
ขอทราบความดังความชัดเจนด้วย
ต้องกดใช่ไหม
ใช่ครับ
ความดังความชัดเจน
ให้ห้า
ให้ห้าเปลี่ยน
เดียวใช้ได้ไหม เดี๋ยวจะเอาของน้ำก็ได้
ผ่านครับ ในการทำการแต่งตัวนะครับ เพื่อจะฝึกการยิงปืนนะครับ น้องก็ทำการแต่งตัวนะครับ ใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ได้ไหมเนี่ย เคยยิงไหมคาโว
ไม่เคยครับ
โอเค ครับก่อนสำหรับสถานีนี้นะครับ เป็นสถานี หีบเล็งนะครับ การเล็งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการยิงปืนด้วยกระสุนจริงนะครับครูก็จะสอน การใช้นะครับ การเล็งนะครับ การเล็ง มาแต่ละคน
เห็นไหม
ตอนนี้การ ฝึกเล็งนะครับฝึกเล็ง
สีแดงไหม เป้าไหม นั่นแหละ สีขาวเป้าใช่ไหม เล็งแค่นี้ ไหนเป็นเล็งเห็นยัง เนี่ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไป
นอนลง นอนลงก่อน เอียงตัวไปเอียงตัวไปฝั่งซ้ายครับเล็ง ยกตัวเข้ามาอีก แก้มเข้าขยับหน้าเข้ามาอีก
ไม่เห็น
พอ
เอ้าจริงๆไม่เห็นนะ
เอามือจับด้ามปืนตรงนี้
ไม่เห็น
เห็นจุดสีแดงไหม เห็นไหม อยู่ในกล้องเนี่ยเห็นจุด มือขวา นิ้วกำรอบนิ้วชี้นี่พาดไปตามตัวปืนนี่ นะใช่ไหม แล้วก็ ตูดแก้มขวาทับลง ที่สันพานท้ายปืนมือซ้าย ลองที่ กับ แนบแบบนี้ ใช้นิ้วมือเนี่ยข้อที่สองเวลาลั่นไกเนี่ย ค่อยลากเข้ามา ถึงพลังปล่อยเวลาลั่นไกก็ค่อยลาก นี่คือลั่นไกไปแล้วหนึ่งนัดก็ปล่อย ลูกเลื่อนมันก็จะวิ่งกลับมาแล้วมันก็จะดันกระสุนนัดต่อไปเข้าไปในรังเพลิงแล้วก็ยิงถึงครบ3 นัด เข้าใจไหม น่าจะเคยยิงมาแล้ว แต่หลักการเล็งของอาโวมันจะง่ายกว่า M6 เพราะ M6 มันมีศูนย์หน้า
ตอนนี้ก็การฝึก ท่าเล็งนะครับฝึกท่าเล็ง
ไม่อันตรายไม่อันตรายเพราะว่า เห็นไหมเห็น red dot ไหม เห็นไหม เห็นเป้าตัวเองหรือเปล่า เห็นไหมครับ มีใครไม่เห็นเป้า
คอยแนวคิด ช่วยกันเอา red dot ไปทาบทับที่เป้า
ลอง เดียว
ตอนนี้ทำการฝึกนะครับการเล็งนะครับ
ไหม
เดี๋ยวเขาจะทำการยิง
ไหมไอ้นะ ตัวนี้นะ
ปืนด้วยกระสุนจริงนะครับ
ไอ้ตัวที่สี่ ถูกไหม ตัวที่ห้า เป้าข้างล่างนะเป้าใหญ่เป้าล่างเป้าเดียวนะ ยิงเป้าเดียวนะ ลูกกระสุนใส่ซอง หมุนหนึ่งซองนะครับหมุนหนึ่งซองสามนัดหนึ่งนัดบรรจุ เข้าไป เอาเข้าไปพอด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปในไกลปืนนะเน้นนิ้วอย่าเพิ่งเข้านะ เอาแล้วต่อไปนะครับกดปล่อยลูกเลือดปล่อยลูกเลือดด้วย ปล่อยลูกเลือด
ซ้ายลากซ้ายไป
นิ้วอย่าเพิ่งเข้านะครับนิ้วอย่าเพิ่งเข้า ปล่อยครับนะปล่อยอย่าเพิ่งนะนิ้วอย่าเพิ่งเข้า ซ้ายพร้อมนะครับซ้ายพร้อม ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม ต่อไปจะสั่งกดห้ามไกลนะครับบิดให้มันเอาลงหัวให้มือขวาการบังคับการยิงให้มันอยู่ตัวอา กดห้ามไกล กดไปนะนิ้วอย่าเพิ่งเข้าไปในไกลปืนนะครับ กดห้ามไกล เป้าดำนะครับเป้าดำล่าง ยิงไปแล้วนับให้นับกระสุนด้วยว่าคือนัดที่หนึ่ง ยิงให้ครบ3นัดเสร็จห้ามไกลระวางปืนลง เอาแล้วเริ่มยิง อย่าตกใจนะดูปืนดูปืน
ลูกเลือดลูกเลือด ลูกเลือดเลย
ทำเองไว้นิ้วชี้พาดไปตามตัวปืนมา
นิ้วชี้พาดไปก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปจนเขาบอกว่า เริ่มยิงแล้วก็เข้าไปใช่ไหม
พร้อม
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 พร้อม เปิดห้ามใกล้ โอเค นิ้ว
เข้าไปนะ ไม่ครบนะนับด้วยต้องนับของตัวเองครบ3นับแล้วห้ามใครวางปืนลง เริ่มยิง
เฮ้ยเป้าห้า โอ้โหแม่นมากปา โอ้แม่น แม่นสุดแม่นสุด เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็หลังจากฝึก ครบทุกสถานีนะครับน้องๆก็มารับ ใบประกาศนะครับ แล้วก็ ของที่ระลึกจากผู้บังคับกองพันนะครับ ก็ อันเป็นการจบนะครับการฝึกเรียกกำลังพลสำรองเข้ามาฝึกนะครับไปดูบรรยากาศมอบของเลยครับ
สิบเอกวิวัฒน์ครุพานิช
ครับ
ไปเข้าสู่เข้าไปที่ต้องยังไงอยากไปได้
น้องเขียนเยอะ โอเคครับดูก็ยัง
เสร็จครับ
เอาครับของ ที่ของที่ลง ครับ
เสร็จครับ
สิบเอกจิรวิทย์ใบเงิน
ชีวิตคือเท่าไหร่ครับ22ครับทำอะไรอยู่ตอนนี้อาชีพ อ๋อ มาเป็นทหารไหม ได้ไหมอายุเกินยัง22มันโดน
เกินเนี่ยครับ
เกินอายุจะเป็นทหารได้ยังไง
อันนี้เขาก็ติดยศแล้วนะครับเป็นสิบเอก
ใช่เขาเป็นสำรองแล้วเนาะเขาเป็นประจำการไม่ได้แล้วครับโอเค
เสร็จครับ
ครับขอที่ระลึกนิดนึง
เสร็จครับ
สิบเอกพิทักษ์เรียงทอง
น้องพิทักษ์ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20กำลังจะ23
ทำอะไรอยู่เนี่ย
อยู่ทำงานอยู่กับแม่รับเหมา
รับเหมาของตัวเองเลยไหม
ของแม่เลย
ก่อสร้างเนี่ย
ครับก่อสร้าง
ที่
ฝั่งธนครับ รับงานที่ฝั่งธน
โอเครับใบประกาศ
เสร็จครับ
น้องส่วนใหญ่เป็นรดปี 3ใช่ไหมครับ อันนี้ของที่ระลึกนะครับ
เสร็จครับ
เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมีอะไรมั้งไม่ต้องขับรถ มีต้อนรับนะครับโอเคต้อนรับนะครับ นี่เห็นว่าได้ยิงปืนได้กระสุนจริง โอเค